ทุกคนดูดู เขาไปไหม มาลุ้นดูนะ โอ้โอ้มาแล้วเว้ยทุกคนมาแล้วเว้ย ทุกคน ไปแล้วนะครับ โอ้ไปแล้วเว้ยทุกคนขึ้นแล้วนะครับทุกคน นี่ แต่ถ้าล้อข้างหลังหมุนไม่มีปัญหานะครับทุกคน ครับสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเตอร์คีบซิ่งนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาทอยไม้นะ ไม้อยู่นี่ประมาณโอ้ ยี่สิบกว่าตันนะ มีแต่ไม้ใหญ่ๆเลย ประมาณเกือบสามสิบตันนะครับ นี่ อันนี้เอาเจ้ายันม้ามาทอยนะ ยันม้ามันบอกเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ยี่ห้อสีแดงนะครับ นี่ อันนี้เพิ่งมาถึงนะครับผม รถก็ติดเลย เป็นดินทรายขี้เป็ดนะ เหยียบนิดเหยียบหน่อยก็จมละนะครับ นี่ทีมงานมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนนะครับ แปดคนทีมงานทอยไม้นะครับ เอา รถติดแล้วเว้ย โอ้ดินหล่มมากเลยทุกคน ขนาดคนเหยียบยังจมเลยนะครับ นะ โอ้ นี่เป็นเจ้ายันมานะ สามสิบเก้าแรงม้าโอ้ซูมไปเลย นี่ ไม้เยอะเลย
ไปออกฟังไม่ได้ปะ
ไปดู ทางนะ
ทำทีมด้วยเสียบอ เดี๋ยวเอาซาลี่กันได้จะเอาซาลี่
บรรยากาศวุ่นวายมากเลยนะครับทุกคน
ครับเอาซาลี่กัน
เดี๋ยวแรกมันเป็นที่เราเมื่อไรถึงกันละ
มาท่านถึงมาท่านถึง ไอ้แม่ซูเปอร์
ลมเย็นๆฝนลินนิดหน่อยนะ
มาจัดการเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว อะไรครับ
หล่มทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับผม นู่นรถสิบล้อกับรถไถจอดอยู่นู่นนะฮะ
ยังเงินซาลีได้ปะ
โอ้ทำไมมอเตอร์ช้าจังเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
อันนี้เป็นทำทางนะครับเขาเรียกว่ายำทาง ภาษากลางเรียกว่าอะไรนะ ทำทางเปิดทางนะครับ เปิดทางรถเปล่าก่อนนะค่อยเอารถหนักลองไปนะครับ
ล็อกนี้มันได้ก่อนนะเนี่ย
ส่วนรถไถก็ไปอยู่นู่นแล้วนะครับทุกคน
โอ้ใส่ออกไปเลยใส่ออกไปเลยได้แล้วได้แล้ว เออได้ตัน บ่แล้วง่ายเลยนี่นะ สามสิบตันบ่ได้อยู่นี่นะ นี่มันขึ้นมาบ่ถึงสามสิบ สามสิบตันก็แล้วอยู่นี่ไม่อยู่นี่นะ เนี่ยมาเมา ได้สามสิบ ยี่สิบตัน เอาแต่มือนั่นเอาเนี่ย
นี่รถไถมาแล้วนะครับ ฝนก็กำลังมาเหมือนกัน ทอยไม้ทำไม้หน้าฝนนะก็ อาการก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้ารถคีบลงมานี่จมริบเลยนะครับ เอาจมแล้วนะครับทุกคน ฝนมาแล้ว อ่ะ นี่อ่ะนะทุกคนจมแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเดินไปดูใกล้ๆ
ที่มันมาแม่ เนี่ยแม่เขาอยู่รถกันนะ
นี่ดูนะทุกคน นี่ ขนาดรถเปล่ายังจมแค่นี้นะนี่ จมมากเลย
ลมหนัง ถอยมาบอกว่า
<laughs>
ของคนไหนจะของคน้
เอ ย
ปล่อยลูกได้
ฟังบ่
เนี่ย
ฟังกันบ่
โอ้ยอันนี้คน มันก่อคน
โอ้ขนาดผมเดินยังหล่มเลยนะครับทุกคน
โอ้ยนี่จะดินหนุนแรงมันแรงพ่อมันเหนื่อย
มือกล้อง
ออกข้างซ้ายมันเด้อเขา
ความคิดว่าอยู่พุ่นลงไปพุ่นนะ
มีห้องแปดนี่เด้อมึงนึงมึงก็จับโคตรลงต้มเลย ค่อยๆถอยไปเรื่อยๆเต็มลงไปเรื่อยๆนะ ก่อนไม่เฮ็ดอยู่หั่นน่ะ ปล่อยย้ำไปแล้วก็ไปตามมัน นี่นะหัว ว่า มามาเลย เอามันนั่นใต้ดูดที่นี่คือ รถผ่านมาดู เอาบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังนี่กัน
เอามา จะไม่เอานะลองข้างหน้าก่อนนะเอาตายยูคาลองที่ล้อนะ
โตไปได้มาน้ำได้มือนี่
เอาบอกเตือน
โซอยู่หลังรถคีบ
บอกเตือนมันนั่งอยู่เอา
เอามาหาสลิงมานะ
โทษนะบอกมาหาสลิง
ลิงมันต้องเหยียบความ คือลิงโลนึงมันถึงรถ
โอ้
วันนี้
ลมลมลม
วันนี้ทั้งวัน
ไม่ไม่ทอดเกี่ยวขึ้น
จะเที่ยงแล้วยังไม่ได้แม่สักเที่ยวเลย
เอา
ปาด
ทางนั้นที่ไม่ได้ใช้คนเดี๋ยวนะ
เอาจมแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนไม่อยู่ห้องนี้
โอ้ยมันต้องเป็นแม่คุณ ไปทุกทุกวันที่จบป่ะ
ไปโยกเข้ามาก็ได้เลย
ไปโยกป่ะ
มาเดินหน้าแล้วทุกคนดูดู เขาไปไหม มาลุ้นดูนะ โอ้โอ้มาแล้วเว้ยทุกคนมาแล้วเว้ย
ไม่พี่ไม่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไปเอา
หนังไม่บอกว่าอยู่
ไปนี่ ทางนี้ ทางเก่า
ผ่านเด้
นี่ ทยอยเอาออกทีละตัวนะเอาแม่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อเอาลูกนะครับทุกคน เหวี่ยงลูกออกไปแล้วนะครับ เอา
ข้างหน้าว่าไม่เอาสิขาด แล้วเนาะห้วยข้างหลัง ยัง
รถไถยังไม่มานะ
ได้แล้วตำหำ
เอา ให้ไม้ตำหำนะทุกคน โอ้
ว่าคำเดียวมันจะฆ่านะ
ตำต่อนะ
มาได้บ่ ได้อยู่ได้อยู่ ไปเขาก็ยกหำขึ้นเอา มันได้นะหัวหน้า ยกไปอีกร้อยนึงก็ได้เดี๋ยวนี้
ยังเอาป่ะ เอายังเอา ไปลง เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ มามามาสลักลูกพี่ เดี๋ยวพ่อพ่อพ่อ
เออคือบ่ถิ่มได้หน้าผากกูรถ
พ่อพ่อพ่อ เอาไปเลย
เอา
รถจะเหยียบตอรถเหยียบตอแล้วนะทุกคน
เอาไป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 ย่อย่อย่อ
ไปบัดที่นี่ นั่นไฟบ่ขึ้นนี่ละมันเลยค่ะ
ย่อกลับย่อกลับ
เออมันฆ่ารถ
ย่อย่อ ไปไป
ต่อต่อเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหนึ่ง สองสามเอา
เอา ทางเดียวไปเลย
ทางนู้นก็ตำตอยมีตอยนะโอ้โห
เอามาบังคับบังคับบังคับเพิ่งขึ้นก่อนนี่
มา ไปดูแล้วจะได้ยกไม้แล้วทุกคนนี่เอารถมาเข้าทางเรียบร้อยแล้วนะครับ
แค่แค่แค่ว่าสองตันมาละมือนี่
<laughs> น้ำเต็มอยู่นะครับทางคุณนะ
เอาไปยังทั้งนั้น
อันมันสั่งเลี้ยวอบตมาแล้ว
เอาเรือบ่
ทั้งนั้นยังอยู่ตามไปก็ได้
<laughs>
เอาซุ่มเหนียวไปมันเบิดก็นี่
ต้องเฮ็ดทางถอยลงไปหุ่นกัน
เออ
มาเติมเอาเส้นละหน่อยเอา
เออเพราะว่าทางมันสิได้แล้วดิ
เขาคือมาแบกมาจริง
ครับคนเฮ็ด ร้อนตรงไปคุณว่า
เอาออกทางทางไหนครับ
เออ
ฮะ
ออกทางคุณบ่
งานออกทางคุณ ได้หรอ
ยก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 เดี๋ยว
พอว่าจะเอาแปดที่ผ่ามาอยู่ประสัน มันจะไปได้บ่ละแปดห้า
แต่หนีเงินนี่เตอ แต่หาต้องถอยแปลงพุ่น
ถ้าแปดคุณมา
เออ
น้ำซ่าพอบ้านน้ำซ่ามันบ่มีงานนะเอาไม่เฮ็ดแน่ว่าซั่น เอา คาแล้วทุกคนตรงนู้น หลอดวะเนาะวันนี้
ไม่ได้แบกเอาบ่นะ เอ้าเรื่องอันนี้เถอะ
น้องเที่ยว ขอบคุณครับ
มัดมือ
ตัง มาแล้วทุกคน โอ้โหจำจับข้างหน้าเลย
ครับครับไปเลย ต่อต่อ
ไปไปไป ไปเลยไปเลยไม่ไปเลย ออกไปเส้นไหนกัน
โซ่โซ่กัน
โตกันโตกัน ห้องห้อง
ไม่ไม่หลงลงไปนะครับผม โอ้ จับกล้องกันกันน้ำไหมนี่ เปียกหมดแล้วนะฮะ
มันนักไทยไทยไทยอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าการทำอะไรครับนี่ เขาเอื้อนว่าอย่างนี่
เฮ็ดทางเฮ็ดทาง
เฮ็ดทาง
เออเฮ็ดทางรถไปไม่ห้อง
ไม่ห้องนะครับ
ห้องทาง แดงทาง เดี๋ยวรถจะฆ่าอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าเขาจะทำทางผ่านไหมนะครับ นี่ โอ้ดูฝน สามสิบไร่นะครับข้างบนเอามาหมดแล้วนะครับเหลือแต่โซนข้างล่างนะครับ กล่องก็จะเปียก
ตอนน้ำมาทางนี้ผมก็ได้ อันนั้นก็แซว มาลองดีกว่า นี่ผมยังยังครับ
เปียกแน่นอนนะครับทุกคนวันนี้ ไม่มีใครไม่เปียกนะครับฝนมาแรงแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนรถออกนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเริ่ม นำทางนะครับนี่ ย่ำทางนะครับ โอ้โห ดินดุบดับดุบดับเลยเหมือนเยลลี่เลยแหละคุณ
ไม่ได้เลยนะออกจากไม้บ่ได้เลยนี่พูดกันเลย
เหยียบยาพรแล้วเธอนี่
ถ้าจะตกไม้นะ
เอาพาปุ๊บมันไปก่อน ตารถเกี่ยวกันไปแล้วเลย
ตกไม้บ่ได้เลยนะ ตัวเลือกตัวเลือกอยู่นี่
ฮะ
ไม่กันน้อยๆนี่แหละ แล้วแต่พ่อไม่ นี่นะ ไปแล้ว ไปไหนฮะ
ว่าแตกแล้วว่าเที่ยวทุกวันนั่น เขาแตกกันเนาะ ต้องถามว่าห้างแตกที่ไหนเนาะ
เอาเอาช่วยกันได้วันนี้นะ
มาทุกคน
พอกัน
รถจะมาแล้ว
เอาได้กัน
เอาจะมาไหมนี่โอ้มาเลย เอาแล้วทุกคนจังหวะนี้ว่าไงนะครับ ไปแล้วลุงก็ไม้ลงแล้วทีนี้ ไม่ไปแล้วทีนี้
แรงมือมือมือก็แรง มันตูดถ้ามันลมเนี่ยมันตูด เอาใต้ล้อเลย
นี่นะถ้าเป็น พวกที่ว่ามีสลี่รถนะมีเพลาด้านหลังที่ว่าเพลาสามารถขับเคลื่อนได้ก็จะมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะก็เลยเกิดอาการต้านนะครับ เป็นการดึงกันไปนะครับทุกคน ถ้าสลี่ข้างหลังนี่ล้อนี่สามารถ หมุนได้นะก็จะมาได้นะครับ แต่มันไม่หมุนนะมันต้านกันไว้มันได้ดึงกันเอานะครับ ฝนก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม้กองแรกนะน่าจะประมาณตัน ตันสองตันสามนะ กองสองกองนะครับผม
แค่รถเขายังไปยาก
มาทุกคน จังหวะนี้ว่าไงนะ
ตอนนี้ว่า
จะขึ้นมาไหมนี่ครับ เอาไม่ไม่ไปนะ ลื่นไม้นะครับ เอาไม้ไปลองล้อหน้า
โอ้ อย่าต่ออย่าต่อ รถพิษโตได้ดิ ฮะ รถมันเอียงมันพิษโตมันก็แห้งมันหนักทาง มันแห้งทางเดียวนี่ เอาไม่มาบ่ ไม่ ใส่แล้วเอาพดใส่ไปแล้ว ไม่ถ้าใส่แต่พดกับพดสูง มาทางนี้บัดเมื่อนไม่โอ้ โอ้ตั้งมันเมื่อนไม่ ต้องต้องไม่ต้องใช้มันไม่ใส่ทางผิดทึบแต่ใส่ใส่ใต้พดเด้อ เหยียบใส่ใต้พดเลย
อันนี้ฝนตกมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วจนวันนี้มันประมาณวันที่เท่าไหร่เนาะ
การด้วยหาทางใหม่นะ
เดี๋ยวดูวันที่ก่อนนะ
เอาเอาลองส่งเลย
วันที่ยี่สิบสี่กันยานะครับผมนี่ทำมาตั้งแต่ต้นเดือนละ
งัดก็กันเอองัด
ไม้โซนเดียวก็ประมาณร้อยกว่าตันนะครับ ไม้ใหญ่นะทำใส่ตอนฝนอีกแค่นี้ โอ้จบเลยนะครับ
คือมันเหยียบทั้งนั้นเนี่ย ว้าว เดี๋ยว
เอาสิขึ้นบ่เนาะ
เอาพันอีกพันขึ้นอีก พันหน้าขึ้นอีกไปบัง
เอาไปแล้วนะครับทุกคน ไปแล้วนะครับ โอ้ไปแล้วไปทุกคนขึ้นแล้วนะครับทุกคน นี่ แต่ถ้าล้อข้างหลังหมุนไม่มีปัญหานะครับทุกคน ออกไปแล้วนะครับไม้ตันสอง ถึงตันไหม ถึงไม่ถึงไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวคาดเดาไว้นะครับ นี่รถก็จะออกไปนะผมก็จะได้ไปคีบไม้ขึ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้ทอยนะผมได้ตันละห้าสิบบาทนะครับผม ถ้าเป็นคีบในสวนก็จะได้ตันละร้อยนะครับ <sighs> ไกลมาก ตันห้าสิบบาทคีบขึ้นอย่างเดียวนะ แล้วก็เดินเล่น <laughs> นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ นี่บ๊ายบายผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ